ไปฟาร์มชั้นสองเลย
มาแล้ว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  เฮ้ยปืนไม่มีลูกอะไรเนี่ย
ไปฟาร์มชั้นสองเลย
โอ้ยชั้นสองอะไรชั้นแรกเนี่ยชั้นแรกเนี่ยฟาร์มหนุก
หนูขโมยฟาร์มหมดแล้วสนุก
เขาบอกไม่ได้ยินเลยเสียง stream เรา
ไม่อะบ้านเขาฝนตก
ถ้าเพิ่มเสียงเกมให้ดังดิไม่ก็ไม่ต้องดังดิ เฮ้ยเสียงคน อ๋อเสียงเรา
โอ้ ได้ยินเหรอเสียงเกมไม่ได้ยินเหรอ
เฮ้ยมีอาก้านะเว้ย ฟาร์มอะไรแล้วมั้งเนี่ย หมดแล้วเลย
เหมือนแล้ว
มี MI นะมี R85 นะ
ได้สิกแล้วจ้า
ว้าวไปท้ายอย่างเท่เลยมีจะอวด
M16 ได้ M16 ยัง
R85 ดีกว่าอยากเล่น อุ้ยธงตรงนี้เลยอ่ะ
สนุกอะไรอย่างเงี้ยนะ
ตัวใครตัวมันนะให้อยู่อย่างงี้
ไม่อยู่ตรงนี้จะไปอยู่
ดูคนดีๆนะ
อ่า
โอ้ยฟาร์มาสฟาร์มาส ฟาร์มาสดีกว่าเปลี่ยนใจละ
ธงอยู่ใกล้มาก ตั้งแต่เราเล่นมามีธงใกล้แค่ไม่กี่รอบเองนะที่เราเล่น
นี่แหละใกล้สุดแล้วมั้ง
อืม เราเล่นเนี่ยเราวิ่ง พี่ยิงเหรอ
ยิงผี โห airdrop ข้างหลังไปไหม ไปเก็บ airdrop ก่อนนะ
เฮ้ย เฮ้ยไปด้วย
เข้าตึกนั่นแหละ ดูคนให้หน่อย เดี๋ยวคนเข้าตึก
ให้ใครดูดูด้วย
ถ้าตายมาก็แบกด้วยนะแค่นั้นเอง
ไม่หมายถึงว่าถ้าหนูตายใช่ไหม แต่
ไม่รู้สินะ เองก็ดูจุดเองไปเซ่ ไม่จะไปคนเดียว ชอบไปคนเดียว ไปคนเดียวหนุกกว่า เห็นคนวิ่งมาหลัง market อะ
อืมไม่ได้ดู
เดี๋ยวมันจะมาเดี๋ยวพี่รอดักมันก่อน
พี่หนูไม่ชอบอยู่คนเดียวอ่ะ
ดูคนโดยรอบด้วยมันจะมาทางไหนอะไรยังไง
เอาแล้ว อันนี้นะคะ E2 กำลัง
มันอยู่แถวพี่เห็นปะ
ผู้แอร์ดรอป มองอยู่ไม่เจออ๋อเห็นแล้ว
มันขึ้นเนินยัง
เฮ้ยหน้าหนูหน้าหนู เคาะตายไป
ขึ้นเนินมาหาพี่ยัง ไอ้นั่นแหละ
เอามาทางนี้แต่ว่าหนูเห็นตัวนึงอยู่ฝั่งนู้นนะ
ไปไหนแล้ววะอีกตัวหนึ่งที่เองบอก
ฝั่งนู้นเลย
โอ้เห็นแล้วสองตัวหลังตำรวจ
อย่ามานะเฝ้าตึกนะ <laughs> อย่ามานะ ไม่ผีเข้าหาหนูเหรอวะ
ไปไหนหมดวะ เดี๋ยวครับเดี๋ยวกลับไปละ เดี๋ยวกลับไปละ
รีบมา ให้ไว
โอ้ยค้อนเท่เว้ย10 คนเองอ่ะ เรายิงเหรอ
ใช่ใช่
เอาเนี่ยปืนนี้ไป
หนูเอามาแล้ว เมื่อกี้ไงใช้อยู่ เอากิฟมือปะ
เอา มีเลเซอร์ด้วยปะ
เลเซอร์ทิ้งไปแล้วเมื่อกี้
หยิบมาให้หน่อย
ไอแม่งใส่อะไรไม่ได้เลยทิ้งไปไหนก็ไม่รู้เลเซอร์แต่ เอออยู่นี่ อยู่ไหนอะ
ดอกมาสิ
16
หายิงคนดีกว่า
เรียบร้อยรูดแมท ลงไปเก็บศพข้างล่างดีป่าวะมันมีอะไรบ้างส่ง
ไประวังนะข้างนั้นมาแล้ว
มันโล่งไปอ่ะมันก็ จะไหนค่อยมียา
โอ้ยาเพียบเลย จะไปเอาก็ไปเอานะไม่มาแล้วมาสองชั้น
เอ๊ะ
รอตรงที่เดิมเลยตรงที่เองยิงเมื่อกี้
บ้านข้างหน้าเนี่ยเหรอ
มันอยู่บ้านสองชั้น
เนี่ย
อันนั้นบ้านหลังคาดำนี่บ้านสองชั้นอยู่นู้น มันก็ต้องมารอก่อน
เห็นอะไรเห็นอะไรเห็นอะไร
สองตัว ไอ้โล้นเสื้อขาวกับเสื้อเทา โอเคตอนนี้เราก็รอ
อุ้ย
อุ้ยใครยิงมา
เนี่ย
ยิงเราเหรอ
ไม่ได้ยิงเหรอ
ใครไม่รู้
น่าจะอยู่หลังตัว โอ้ยสองกระบอกสวนกันเลยเป็นไงล่ะ
รอครับตอนนี้รอ
โอ้
เออมันยิงกันเองอะ
เคาะไม่ได้ด้วยปะตอนเนี้ยเราเก็บเสียงเคาะได้ปะ
รอ ได้เดี๋ยวรอมันโผล่มาฝั่งนี้ งั้น
โผล่แล้วบอกนะ
เอามันอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยดิตรงบ้านน่ะดิเราจะไปไงวะ
นะนี่ไงมันโผล่ออกมาวิ่งเล่นเนี่ย เคาะเลยเปล่า
เองเอาเก็บเสียงเขาดิ ออกสไนอยู่นี่ เอาให้ตายนะ
โอ้อย่างเจ็บ มันเจ็บมันไม่ตายอ่ะ แต่มันตายแล้วตอนนี้
อยู่กลางถนน
มันโดนสไนยิงตายแล้ว
แล้วอยู่ตรงนี้สไน3ตัว
อะไรเนี่ยทำไมเราไม่มีโชคบ้างวะ
4ตัวโอ้มันพวกหมดเลยอ่ะ แพ้แล้วเรา เขามา4 คน
สไนกี่ตัวนะ
สไน2สไน3แล้ว
เดี๋ยวนะมันมีสไนทุกตัวเลยเฮ้ย
ใช่
ทำไมมันโชคดีจังวะ
<laughs> ใครจะตายก่อนงานเราสองคนอ่ะ
เวลา
สไนทุกตัวเลย
เราก็ต้องไปชาร์จมันอะ
ขวาขวาขวาประตูขวาแอบเข้ามาอีก
ยังเจ็บ
เนี่ยตรงเนี้ย ทางซ้ายทางซ้ายยิงซ้าย เออ <laughs> ยิงเลยแอบไปก็เท่านั้นยิงมัน เออ เออนั่นแหละไม่ต้องทำอะไร
เลยอะนี่